สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับเป็น วันพฤหัสนะครับวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับวันนี้ก็ฟุตบอลน้อยมากๆนะครับในช่วงที่ก่อนจะ กลับไปเตะ เกมลีกกันตามปกตินะครับหลังจบเบรกทีมชาตินะครับวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลีกรองๆนะลีกที่แบบนอกๆหน่อยนะครับอ่ะไปดูคู่แรกนะครับไปดูเกมระหว่าง อ่าไอซ์แลนด์นะฟุตบอลไอซ์แลนด์นะครับ ไอ เอ อากาเนสครับจะเปิดบ้านเจอกับเบรดาบิกนะครับ ก็สถานการณ์ในลีกนะครับก็ส่วนตัวมองว่า อ่าคู่เนี่ยน่าจะชัดเจนเลยนะครับ อากาเนสนะครับอยู่อันดับบ๊วยปัจจุบันนะครับมีสิบหกแต้มจากยี่สิบเกมนะครับ ผลงานก็ตามสภาพเลยนะครับแพ้มารัวๆเลยนะครับชนะครั้งล่าสุดคือเดือนกรกฎาคมเลยนะวันที่สิบห้านะครับหลังจากนั้น ยิงยาวมาอีกห้าเกมจนถึงตอนนี้นะครับเตะไป อ่าห้าเกมแพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็เสียประตูขั้นต่ำต่อเกมคือสองลูกขึ้นไปทุกนัดเลยนะครับ วันนี้อาจจะได้เปรียบก็จริงในเรื่องของการเฝ้ารังแต่วันนี้ต้องเจอกับทีมอย่างเบรดาบิกที่อยู่อันดับสี่นะครับมีสามสิบสามแต้มก็ผลงานดีกว่าชัดเจนนะครับทั้งเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับนะเพราะว่าเกมนี้ก็ด้วยเรื่องของคุณภาพผู้เล่นแล้วก็ทีมแล้วก็เรื่องของมาตรฐาน การเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยผมคิดว่า ทีมเยือนเหนือกว่าครับชัดเจนเพราะว่าเกมนี้บุกไปเยือนก็น่าจะข่มได้มากกว่าครองเกมได้มากกว่าแล้วก็น่าจะสร้างโอกาสได้มากกว่า ช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บสามได้ไปได้นะสกอร์ผมว่าอาจจะยิงขาดได้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าบ้านเกมรับไม่ดีอย่างที่เห็นกันเลยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับเกมระหว่างโฮโบรกับลิงบี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆนะครับเตะมาประมาณแปดเกมนะครับ โฮโบรเจ้าบ้านอยู่อันดับ อ่าอยู่อันดับเก้านะมีเก้าคะแนนจากแปดเกมส่วน ลิงบี้อยู่อันดับห้ามีสิบสองคะแนนนะก็ต่างกันนิดหน่อยผลงานช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคทั้งคู่นะทางฝั่งโฮโบร ไม่แพ้มาสามเกมติดต่อกันนะครับชนะสองเสมอหนึ่งส่วน ลิงบี้นะครับก็ชนะมาในเกมล่าสุดหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมแต่ก็ไม่ถึงกับแพ้เยอะนะครับมีหนักเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเกมนี้ก็ถ้าดูจากเรื่องของ มาตรฐานจริงๆก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เรื่องของผลงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่เพราะว่าเกมนี้ก็ ส่วนตัวผมว่ามีโอกาสเสมอสูงนะเพราะว่า โฮโบรในบ้านก็ถือว่าหวังผลค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับก็ อ่ามีเสมอเยอะ เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเกมนี้ก็อย่างน้อยผมว่าทางฝั่งของลิงบี้สถิตินอกบ้านก็ อาจจะหวังผลได้แล้วก็ดีกีดีกว่าแต่บอกว่าเกมนี้การไปเยือนที่นี่ก็ไม่ง่ายเจ้าบ้านผลงานก็กำลังค่อนข้างจะดูดีขึ้น เพราะว่าเกมนี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงผมว่าเกมนี้น่าจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นสองคู่สองบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ